เขาได้รับรู้ว่ามันมีเหตุผลที่ทำ
ขอแค่ว่าอยากให้เห็น
คุณวารินตอนนั้นที่ไปบอกน้องชายเนี่ยคือเรามีอาการร้องไห้หรือว่าอะไรยังไงน้องถึงรู้ว่าเราถูกสามีทำร้ายมา
มีอาการร้องไห้ เพราะว่า เขาทำบ่อยมาก ใช่ค่ะ แล้วแบบ รอบนี้เขาทำหนักจริง ก็เลยหอบอุ้มลูกไปหาน้องค่ะ ไปหาญาติพี่น้อง
อืม ในตอนนั้นลูกอยู่ด้วย
ใช่ ลูกอยู่ด้วย
ทุกครั้งที่เขาทำนี่ลูกอยู่ด้วยตลอดไหมคะ
อยู่ด้วยตลอด
แต่ไม่หนักเท่าครั้งนี้จนลูกร้อง
ใช่ค่ะ ครั้งนี้หนักมากจนแบบว่าเก็บอาการไม่ไหวแล้วแบบต้องได้แบบไปบอกน้องบอกญาติพี่น้อง
คือเขาทำอะไรเราบ้างในห้องเพราะว่าข้างหน้าห้องก็เห็นแค่ว่าฉุดกระชากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เตะแล้วก็ กำคอแล้วก็กระชากผมดึงผมแล้วก็ทุบ แล้วก็ตีเรา
อืม
เขาหึงหวงหรือว่ายังไงคะพี่
ไม่ค่ะ แค่ข้าวก้อนเดียวค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้น
ทะเลาะ
ยังไงคะพี่ทะเลาะยังไง
เรื่องเรื่องอะไรคะ
เขาเขาซื้อข้าวมา แล้วในข้าวอ่ะมันมีซอสราดอยู่เขาก็เลยบอกว่าลูกลูกหนูอ่ะเป็นคนทำ
อืม
อืม
หนูก็เลยบอกว่า อะไรอะไรก็ลูกกูเนาะ
อืม
หนูว่าอย่างนี้
ค่ะ
พูดแค่นี้เขาก็เดินเข้ามาทำร้ายร่างกาย
อืม
อืม
ปกติสามีเสพไหมคะเสพยาไหม
ไม่ค่ะ ไม่เสพ
มีเสพกัญชาไหมคะ
มีค่ะ
อืม ตอนตอนตอนที่เขากระทำอะค่ะเขาเขาเสพมาก่อนไหม
วันนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาเสพไหม
อืม
เขาใจร้อนหรือว่ายังไงคะพี่หรือว่าเพราะสารกัญชากระตุ้นหรือไม่ได้เสพมันก็เลยอยาก
เขา
หิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นคนใจร้อนค่ะ
อืม
ใช่
ทำไมเวลาพูดถึงลูกคือลูกนี่เป็นลูกของเขาหรือว่าลูกติด
ลูกลูกของหนูเองค่ะ
ลูกของเราเป็นลูกติดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ก็เลยมีอารมณ์ขึ้นมาในตอนนั้น
ใช่
แล้ววันนั้นภายในห้องอะค่ะเขาได้ทำร้ายอะไรเราบ้างอะคะ
ก็ เขาเตะ แล้วก็ จิกหัว แล้วก็กำคอแล้วก็ทุบตีหนู มีแค่นี้
เห็นเขาเหมือน พยายามดึงเราแล้วตามเราไป
คือหนูอ่ะพยายามพาลูกออกจากห้องถ้าหนูอยู่ต่อเขาจะทำหนูแรงกว่านี้ แล้วหนูพยายามเปิดห้องออกแล้วจะแบบออกจากห้องเขาก็ดึงกระชากหนูเข้าเข้าห้อง
อืม
ค่ะ
แล้วพอดีรปภเขาขึ้นมาพอดีค่ะเขามาช่วยได้ทัน
อืม
หนูก็เลยพาลูกขี่รถออกไปหาญาติพี่น้องค่ะ
แต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้ฟ้องน้องชายแต่แค่เหมือนเขาเห็นอากัปกิริยาเรา
ใช่ เขาก็เลยถามว่าเป็นอะไรถึงร้องไห้
อืม อืม
หนูก็กอดลูกร้องไห้ ญาติพี่น้องเขาก็ถาม หนูก็เลยเล่าให้ฟัง แล้วน้องอ่ะเขาก็ยืนฟังอยู่สักพักเขาก็เดินกลับไปห้อง
อืม
แล้วหนูอ่ะกำลังคุยกับญาติพี่น้องอยู่ว่าเขาบอกให้หนูมาแจ้งความ แต่หนูบอกว่าหนูไม่มาแจ้ง
อืม
แล้วสักพักหนึ่งก็มี น้องอีกคนเขาบอกว่าพี่นายถือปืนออกไป
อืม
ใช่ หนูก็เลยกับญาติก็วิ่งตามน้องไป
อืม
ใช่วิ่งวิ่งไปห้ามไม่ทันค่ะ แล้วน้องอ่ะเขาไปก่อเหตุก่อนแล้วพอมาถึงชั้นสามสวนทางกันหนูก็เลยถามเขาว่าไปยิงมันทำไม
อืม
น้องน้องมันก็เลยพูดว่า แค่สั่งสอนแค่ขู่มันเฉยๆไม่อยากให้มันทำทำพี่อีก
อืม
อืม
ปกติทราบไหมคะว่าน้องชายมีอาวุธปืน
ไม่ทราบค่ะ
อืม
เขารู้จักกันไหมคะกับแฟนหนุ่มเรามีเคยเตือนอะไรกันไหมเห็นบอกว่าโดนทำร้ายมาตลอดที่คบหากัน
ใช่เขาเคยบอกตลอด
อืม
เขาเคยแบบเคยพูดตลอดว่าเอออย่าทำพี่นะพี่เป็นผู้หญิงยังไงก็สู้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
อืม
พยายามบอกตลอดค่ะเวลาหนูมีปัญหาอะไรกับเขาหรือมีเรื่องอะไรหนูก็จะพูดให้เขาฟังเขาก็จะห้ามตลอดว่าเอออย่าตีนะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันหลายรอบแล้วมันสุดๆจริงๆน้องเลยระเบิดออกมา
จ้ะ
แต่ตัวตัวน้องชายเองกับอ่าสามีพี่อะค่ะคือมีปัญหากันมาก่อนไหมนอกจากเรื่องเรื่องปัญหาที่เราทะเลาะ
ไม่ไม่เคยมีปัญหากันค่ะ
อืม
ใช่ไม่เคยมีปัญหา
คือทุกครั้งเขาก็ไม่ได้โกรธถึงขั้นนี้
ใช่ค่ะ
เหตุผลอะไรที่เรายังให้โอกาสผู้ชายคนนี้อยู่ทั้งที่ทะเลาะกันมาโดยตลอดอะ
แต่ก่อนนะถ้าแบบว่าทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันน้าก็บอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ให้แยกทางน้าก็ให้เงิน
ค่ะ
มาจ่ายค่ามัดจำห้องแต่ก็ไม่ยอมออกไปก็เพราะยังรักเขาอยู่อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ยังทนทนเพื่ออยู่กับเขาไปอะไร
อืม
แล้วครั้งนี้ตัดสินใจยังไงบ้างอะคะ
ครั้งนี้แบบครั้งนี้แบบเขาทำแรงจริงๆค่ะถึงแบบว่าไม่ไหวแล้วถึงได้โทรบอกน้าน้าให้น้าเข้ามาหาที่ห้องน้อง
แต่น้องชายเราก็ทำเขาเจ็บเหมือนกัน
ใช่
ตรงนี้ได้คุยได้เคลียร์ใจกันไหมเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เข้ามาแจ้งความเหมือนเขาไม่ติดใจด้วย
ใช่ก็ตั้งแต่เขาเข้าโรงพยาบาลยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้ไปเยี่ยมเขาเลยค่ะ
ทราบอาการเขาล่าสุดไหมคะ
เขาก็ทักมาอยู่ค่ะหนูก็ทักถามเขาทางไลน์เขาบอกว่าก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
อืมก็คือคุยกันสื่อสารกันอยู่
นะคะ
ค่ะแล้วเอ่อทราบว่าได้ตัวน้องชายเนาะเราได้มีการพูดคุยกับน้องชายหรือบอกเขาให้เข้ามามอบตัวยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เกิดเรื่องน้องเขาก็ขี่รถออกไปก็ไม่ได้ติดต่อน้องเลย
ค่ะ
มีแต่น้าคนเดียวที่จะแบบคุยแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้เขาออกมา
อืม
มอบตัวค่ะตอนนี้ก็กำลังจะออกมา
อืม
จะมา จะมามอบตัว
อืม
ความคิดของหนูนะครั้งแรกเขาคิดแค่ยิงยิงถูกคิดว่าจะไม่โดนแฟนหนูไง
อินเสิร์ตเลยพี่ต๊อบ อืม อืมอืม
แต่นี่มันโดน
เขาบอกแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ เขาดูในคลิปน่ะเขาก็เดินเดินลงตามปกตินะเขาไม่วิ่งไม่อะไรนะ
เขาวิ่งนะ
วิ่งเหรอคะแต่หนูเห็นเขา
เราดูผิดคนเปล่า
เดิน
การมอบตัวคือคือคำว่าได้ตัวนี่หมายหมายถึงว่า ตำรวจติดต่อไป
อืม
แล้วก็ทางญาติทางเพื่อนก็กำลังพามาที่โรงพักเราโดยที่ตำรวจเราเรายังไม่ได้เข้าไปควบคุมตัว
ค่ะ
เพราะว่าเขาแสดงเจตนาอย่างนั้นมา
อื
ครับ
อืมเบื้องต้นพบว่าเขาหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่ไหนคะ
อืมใช้คำว่าพื้นที่ต่างจังหวัดคือเราได้ข้อมูลนะแต่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาบอกมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าธรรมชาติของของคนนะนะในช่วงแรกที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเข้ามอบตัวเขาก็จะแจ้งข้อมูลเรามาแต่ก็ต้องต้องดูว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันอาจจะไม่ใช่ประเด็นนั้นเอาเอาเป็นว่าเขาเขาหนีไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ตอนนี้เขากำลังเข้ามามอบตัว
อืม อืม อืม
เขาบอกไหมคะว่าเขาทำไปด้วยสาเหตุอะไร
ครับ
เป็นห่วงพี่สาวหรือว่ายังไง
อืม อ่ะใช่ครับก็คือ ปกติแล้วพี่สาว ก็ก็เอ่อทะเลาะกับกับแฟนอยู่อยู่บ่อยครั้งนะนะและครั้งนี้ก็รุนแรงกว่าเดิมนิดหนึ่ง
อืม
มันก็อาจจะเกิดจากเอ่อ พี่สาวเขาก็จำเป็นต้องปกป้องตัวเขาเองป้องกันตัวเองก็พอไปโดนตัวเขาเขาก็ยิ่งอารมณ์ขึ้นประมาณนั้นแล้วพอเกิดเหตุก็ออกจากบ้านไปหาญาติญาติก็ไปเล่าให้น้องชายฟังน้องชายก็ นั่นแหละก็ก็ความรักพี่นะก็เขาก็เลยมาก่อเหตุ
อืม
พี่สาวมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
อ๋ออ๋อ ไม่ไม่เพราะว่าพี่สาวยังงงอยู่หลังก่อเหตุนะพี่สาวถามว่าอ่ะแล้วไปยิงเขาทำไมก็คือไม่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้นะเพราะว่าเวลามันเกิดเหตุครั้งก่อนๆไปบอกน้องน้องก็แค่มาเตือน ด้วยวาจาไม่มีเหตุ
อืม
ในส่วนของอาวุธปืนนี่ จากหรือว่าต้องรอตรวจสอบ
เอ่อ ตอนนี้ก็ต้องรอตรวจสอบนั่นแหละแต่คาดว่าใช้คำว่าคาดว่านะน่าจะเป็นบีบีกัน
อืม
เอ่อแก้ไขแบงก์กันแบงก์กันและดัดแปลง
แบงกันแต่
อืม ค่ะ ค่ะกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยถือว่าเราเราได้ตัวด้วยไหมคะแล้วก็มีความผิดในส่วนไหนบ้างบ้าง
เอ่อเพื่อนไม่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 เกี่ยวข้อง
อืม
เพื่อนไม่เกี่ยวข้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยยังยังไม่พูดถึงเพื่อนดีกว่า
อืม
แสดงว่าถ้าดูจากกล้องวงจรปิดมีเพื่อนคนหนึ่งที่พยายามจะดึงตัวเขาออกด้วย
อือฮึ
อันนั้นก็ถือว่าช่วยในการป้องปรามนะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเนาะไม่ใช่ช่วยกระทำผิด
ท่านผู้กำกับว่าเห็นว่าทางตัวผู้บาดเจ็บเขาจะไม่เอาเรื่องแล้วไง
ใช่เขาเขาไม่ประสงค์เอาเอาเรื่องแต่ว่ามันเป็นอาญาแผ่นดินนะนะแต่ก็อาจจะเป็นเหตุให้บรรเทาโทษได้ก็แล้วแต่ศาลจะพิจารณา
อืม
ถ้าเขาเขาอ่าให้การในการสอบสวนปากคำอะถ้าเขาให้การว่าไม่เอาเรื่องเนี้ยก็ไปประกอบกับสำนวนแล้วศาลก็พิจารณาลดโทษก็ได้
ในส่วนของอาคารนิติบุคคลนี่ได้
ก็เดี๋ยวจะติดต่อทางนิติบุคคลอีกทีก็คือในช่วงขั้นตอนของการสอบสวนนะก็จะ สอบสวนให้ครบทุกมิติเลย
ในข้อกฎหมายถือว่าเป็นการบุกรุกเคหสถาน
อืมโดยโดยปกติแล้วเนี่ยเราต้องไปดูว่าตรงนี้เป็นเคหสถานไหมเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นห้องของพี่สาวเขาใช่ไหมพอเป็นห้องของพี่สาวตัวปกติแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถเข้าออกมาหาพี่สาวเขาได้ แล้วก็คนอื่นก็สามารถเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณด้านหน้าได้เขายังไม่ได้เข้าไปในห้องนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ใช้คำว่าน่าน่าจะไม่เข้า ครับ
ข้อหาหลักๆค่ะ
ตอนนี้ก็ หลักๆก็จะมีอยู่สี่ข้อหาก็คือพยายามฆ่า ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนสี่ข้อหา เบื้องต้นนะครับ
บังแล้วบังแล้วยืนตรงนี้บังแล้ว
ให้สิทธิ์เขาหน่อยว่ามอบตัวนะ
ใส่หมวกก็ไม่เห็นหัวล้าน
เป็นขวาไปนะจากจากซ้ายไปขวา
พูดนะคะ
ยาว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 ยา
พอพอพอ
ตอนตอนที่เรายิงเราตั้งใจให้โดนเลย
ยกรับต่อเลย อ่ะพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัด ไอ้เตือนนิดนึงไอ้เตือนนิดนึง
ทำไปเร็วๆไปนะครับ
แมวผู้หญิงไม่ต้องหันมานะลูก
อ๋อคนที่เคลียร์แล้วแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวผมคุยกับน้องก่อนไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน
ขอสองนาทีแล้วไปละ
เดี๋ยวประเด็นว่าจริงๆเดี๋ยวเขาเขาเต็มใจไหมด้วยไงเดี๋ยวต้องถามเขา
ในสิ่งที่นายอยากจะพูดแล้วกัน
เออ
เนาะพี่ไม่ถาม
ไม่ได้เอาให้ถึงตายหรืออะไรไม่ได้หรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงเขาให้ตาย
อันนี้คือพูดกับเขาตรงนั้นเลย
พูดเลยยิงแล้วก็บอกแล้วผมก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็โดนจับผมก็เลยขับรถหนีไปหาแฟนว่าจะมอบตัว พอพอเวลาแค่เจอแฟนก่อนแล้วก็จะมามอบตัว
อืม
แค่นี้
โอเค
โชว์หน่อยหยิบขึ้นมาโชว์หน่อย
เรารู้เลยว่าคืออะไร
ปืนเนี่ยหยิบขึ้นมาดิรู้อีกหยิบขึ้นมาแล้วน้องรออยู่เนี่ยตายแล้วถือหยิบขึ้นมาโชว์แก๊กแก๊กแก๊กโชว์หน่อย ลุกขึ้นมาเออสไลด์โชว์หน่อยสไลด์โชว์หน่อยถอดแม็กก่อนถอดแม็กก่อน
ถอดถอดหมดเลย
สไลด์เดี๋ยวสไลด์เดี๋ยวสไลด์ เออหันไปทางนู้นหน่อยสไลด์ให้กล้องเขาดูหน่อยเออ
หันไปทางนักข่าว
อืม
โอเคครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
ลูก
อยู่กระเป๋านี้เขาเรียกว่าแมกกาซีนอยู่ในกระเป๋า
ปืนเราขนาดไหนเนาะ
วางหน่อยวางหน่อย
ฮะ ปืนเราขนาดไหน
บาเลต้า
บาเรต้าขนาด
มันใส่ลูกกับแม่ศูนย์
สามแปดศูนย์
มันเป็นแบงก์การแปลงใช่ไหมลูก
ใช่
เองซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาหมื่นแปด
แล้วพี่หลายปีแล้วพี่
ซื้อมาหมื่นแปด
ตั้งแต่เรียนสมัยเรียน
แล้วซื้อมาทางไหนลูกออนไลน์หรือซื้อยังไง
ซื้อนานแล้วพี่ตั้งแต่อยู่บ้านหลายปีเลย
นั่งนี่ก็ได้
ไม่ไม่เขามีแฟนเขาอยู่ข้างนอก
เฮ้ยมาดิเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไม่มีปัญหาแฟนแฟนน้องมาเพราะยังไงก็วันนี้ก็คุยก็คุยกับเขาทั้งวัน
ในนายถอดแล้วลูกแล้วข่าวไปหมดแล้วเออ ไปหมดแล้ว
เหลือเหลือตำรวจใส่ท่องเส้นทองเส้นโตเนี่ย
เอาแม็กออกดูหน้าดูตามหน่อยดิ เออหน้ามันจะไม่เกเรเลย โอ้โหกลับเลย ที่มาถ่ายวันนี้ทั้งหมดเนี่ย ส่งเข้าไปว่า